เจ้านี่ไปทำงานไปถึงก็ต้องไปเปิดเครื่องนะคะ นี่คือเครื่องล้างจาน จากเป็นกุ๊กก็มาเป็นคนล้างจาน <laughs> ชีวิตพลิกผันเนาะสมศรี <laughs> ล้างจานก็สบายดีนะเจ้าเดือดร้อนไปดี อืม อันนี้คือตะแกรงนะคะ อันนี้คือตีวางตีวางตะกร้าเนาะ แล้วก็เปิดเครื่องเจ้า ต้องเปิดเครื่องรอบหนึ่งก่อน เพื่อหยังเพื่อให้น้ำร้อนมันทำงานเจ้า อันนี้ล้างไปแล้ว สักพักหนึ่งเราจะกินได้ถ่ายกล้องเนาะเพราะยุ่ง ช่วงก่อนที่พนักงานจะมากินข้าวเจ้า อันนี้ถาดเขาใจถาดนักแต่นะ แล้วก็เหลือหมูกองมานี่เดี๋ยวสมจิตก็จะล้างให้มันเสร็จพอดีแหละพนักงานก็มากินข้าวพอดี วันนี้ยุ่งนะคะ นี่เจ้าเหลือแต่กล่องสีขาวนี่ยังไม่ได้ล้างแต่เดี๋ยวก็เอาใส่เครื่อง พนักงานมากินข้าวแล้วสมศรีก็มีช่วงนี้ก็ล้างจานเจ้า เห็นไหมพนักงานเขาก็จะเอาเศษอาหารมาทิ้งตรงหน้าให้มันจะมีถุงอยู่ ถุงขยะนะเศษอาหารทิ้งแล้วก็เอาจานเรียงเรียงเรียงเขาก็ยกออกมาเอาตะกร้าอันใหม่ใส่ อันนี้ก็ยู่เข้าเครื่องเจ้า จานก็ต้องล้างเอาเศษอาหารออกก่อนเจ้า ฉีดเอาน้ำเศษอาหารออกก่อน ถึงจะเอาเข้าเครื่องได้อันเดี๋ยวมาเครื่องมันจะสกปรกเนาะเขาเพราะเขาต้องล้างแก้วตัวไง ช่วงกินข้าวก็จะเป็นจะเอี้เจ้ายูเข้ายูออกยูเข้ายูออกนี่แหละ เพราะว่าก่อนที่จะล้างจานล้างของตีแม่ครัวจ่ายแล้วไงเขาก็ช่วงนี้เขาก็ล้างจานเจ้า ล้างจานก็ล้างแก้ว พนักงานก็ถามได้ที่จะได้ทำกับข้าวฉันคิดถึงกับข้าวเธออ่ะก็บอกรอก่อนกันแล้วกัน <laughs> รอถ้าหัวหน้ามันเหนื่อยก่อน <laughs> บอกรอหัวหน้าเหนื่อยก่อน วันนี้สปริงโรลมีแต่พนักงานถามว่าเธอเป็นคนทำก็ไอ้หรอแต่ก่อนน้ำสีก็ทำคนเดียวเนาะทำคนเดียวห้าหกร้อยอัน พนักงานหนัก อันนี้เปิดซื้อมาเจ้า ถามว่าลำบอกมันก็ลำอยู่นะหรือว่าสมศรีหิวข้าวมากวันเนี่ยแต่มันก็เลยรู้สึกว่ามันลำอยู่ อืม เพราะว่าวันนี้ได้กินข้าวไปทำงานหน่อยเนาะสปริงโรลกับข้าวหุงข้าวกับมันสุกฝรั่งมันหุงข้าวมันที่สุกนะพอเขาใจน้ำห้อนหุงตอนหุงเขาก็ไม่ได้กลนเขาใจน้ำห้อนนะหุงหุงข้าวอ่ะเขาไม่ใช่ล้างข้าวอย่างเฮาอันนี้อาหารนี่ เขาใส่จานเนาะสมศรีกะจะทายให้พอเป็นแนวทางเผื่อคนจะขยากจะขายเนาะอันนี้ขนมปังนะเจ้าใจขนมปังสีขาวก็ได้หรือสีดำก็ได้กะมีไข่ต้มสลัดแล้วก็อันอย่างนี้ทูน่าสลัดเอออันอย่างประมาณนี้แหละเจ้าเผื่อพยากเผื่อแต่งจานอะไรอย่างนี้เนาะอืมเผื่อคนขายอันนี้คือไข่ต้มนะเนี่ยก็ครีมเจ้า สมศรีก็ ถ้าใครสนใจอันไหนก็ถามได้นะเจ้า แคปหน้าจอแล้วก็มาถามสมศรีได้นะเจ้า สมศรีอธิบายหมด เออ ว่ามันมีอย่างพ่องซอสเสิร์ชนี่นะ อืม อันนี้พาสต้า ข้าวอบ อันนี้ไก่หยาป่า อืม ป่าปลาลาฝรั่งเจ้า ป่าดองวันไหนเออ ถามว่าลามาสำหรับสมศรีสมศรีชอบกินเนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางเผื่อจัดจงจัดจานเนาะ อันนี้อาหารกลางวันพนักงานติ บนออฟฟิศเจ้า นี่เจ้า อันนี้ก็สลัด สมศรีก็ถ่ายให้พอนะเผื่อใครอยากจะเอาไปทำกินหรือเอาไปทำขาย มันสวยงามดีนะ อืม ถามว่าพนักงาน เอ่อ กินได้มากินได้ทุกคนนะคะ อันนี้ก็สลัดไข่กับเบคอน สมศรีก็ถ่ายอาหารอาทิตย์นี้ให้พอเนาะ อันนี้แกงเคอรี่ราดข้าวใส่แครอทมันก่อนปะ สมศรีเอามาถ่ายให้พอรวมๆกันนะ เพราะว่า บางคนก็อยากเห็นอาหาร อันนี้ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น เอ่ออันอย่างนี้ มันฝรั่ง กับหอมหอมแดงเจ้าหอมแขกอบลาด นี่แหละเจ้าอาหาร สำหรับอาทิตย์นี้เนาะ มันก็มีหลายอย่างอยู่ที่ถ่ายหมดนะคะ นี่ข้าวเปียกกับสลัด เพื่อเป็นแนวทางเผื่อคนอยากขาย อืม แจะจัดจงจัดจานอะไรอย่างเงี้ยเรามื้อนี้เราอ่อนสมัยนี้มันชอบกินอาหารฝรั่งเนาะเผื่อคนอยากขาย สนใจอันไหนก็แคปหน้าจอมาถามสมศรีได้นะเจ้าใส่ทรงใส่ซอสสมศรีหูหมดว่าซอสอะไรอย่างไรแต่สมศรีจะอธิบายมันหนักมันหลายอย่างเนาะอธิบายมันถูกเจ้า อันนี้เป็นจีน สเต็กนะอืมเขาสไลด์แล้วเขาก็ เอาหอมเจียวนะโรยๆเจ้า แหมอันก็เป็นผักกาดดอก คั่ว ราดขนมปัง อันนี้แหละเจ้าอาหาร เนาะ